แจ้งข่าวดีผู้สูงอายุเฮ เตรียมรับเงิน 4 เด้งในเดือนกันยายน 65 รับสูงสุดคนละ 1,550 บาท ผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจน และก็ในกลุ่มเราชนะกลุ่มเปราะบางก็มีสิทธิ์ได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้พบกับบุ๋มในวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ บุ๋มก็มาแจ้งเตือนข่าวสารให้กับพี่ป้าน้าอาทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะ ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะทุกคนแต่ก็ไม่ได้พักนะคะ รีบมาเล่าข่าวให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะกลัวทุกคนเนี่ยจะตกข่าวนั่นเองเนาะข่าวความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ผู้สูงอายุนั้นจะได้รับ 1,550 บาทสูงสุดเลยนะคะ ในเดือนกันยายน 65 นั้นเป็นเงินอะไรบ้าง วันนี้บุ๋มมาแจกแจงให้ฟังเนาะแต่ก่อนไปรับชมนั้นบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดนะคะ ในหัวข้อของผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ จะได้รับเงินอะไรบ้างในเดือนกันยายน 65 นะ มีข่าวออกมาว่าจะได้รับสูงสุดคนละ 1,550 บาทกันเลยทีเดียว ทุกคนก็งงใช่ไหมว่ามันเป็นเงินค่าอะไรบ้าง วันนี้มาแจกแจงให้ฟังค่ะหนึ่งเลยนะคะ 1 กันยายน 65 เนี่ยทุกคนจะได้รับนะคะ ในส่วนของเงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ในบัตรคนจนผู้สูงอายุที่ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยก็สามารถรับได้นะคะ ถือบัตรคนจนแล้วนะคะ จะเข้าให้คนละ 200 บาทค่ะ รวมไปถึงผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์จากเราชนะนะคะ ที่เงินเข้าในบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองค่ะ จะได้รับด้วยเช่นเดียวกันนะคะ 200 บาทค่ะ ซึ่งวงเงินนี้เนี่ยจะไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะ จะใช้รูดซื้อสินค้าหรือว่าสแกนใช้ที่ร้านถุงเงินหรือร้านธงฟ้าประชารัฐเท่านั้นค่ะ ต่อมาเด้งที่2นะคะ ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุค่ะ เข้าให้ในวันที่ 15 กันยายน 65 นะคะ เป็นเงิน 50 แล้วก็ 100 บาทนะคะ บัตรไหนที่ได้ 200 เนี่ยจะได้ 100 บาท บัตรไหนที่ได้ 300 บาท จะได้ 50 บาทนั่นเองนะคะ บัตรไหนที่ได้ 300 นะคะ จะได้ 50 ค่ะ บัตรไหนที่ได้ 200 จะได้ 100 บาทนั่นเองค่ะ วงเงินนี้ทุกคนนะคะ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เด้งที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผู้สูงอายุนะคะ ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ เงินจะเข้าให้ในวันที่ 9 กันยายน 65 นะคะ เนื่องจากว่าปกติแล้วจะโอนให้วันที่ 10 นะคะ แต่ว่าวันที่ 10 นั้นนะคะ ตรงกับวันหยุดค่ะ ก็เลยเลื่อนมาโอนให้ก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งจะได้รับนะคะตามเบี้ยขั้นบันไดเลยค่ะ 600 ถึง 1,000 บาทนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยทุกคนที่เป็นผู้สูงอายุสามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้เลยนะคะ เด้งที่ 4 นะคะ นั่นก็คือการโอนเงินเยียวยาสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ซึ่งรัฐบาลนั้นก็ให้ทั้งหมด 3 งวดด้วยกันนะคะ ซึ่งงวดสุดท้ายงวดที่ 3 ก็คือในวันที่ 19 กันยายน 65 นะคะ จะได้รับคนละ 100 ถึง 250 บาทนั่นเองนะคะ ผู้สูงอายุนั้นสามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้เลยนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ บุ๋มก็มาสรุปแล้วก็อธิบายให้ทุกคนได้ฟังนะว่ามีค่าอะไรบ้างทั้งหมด 4 เด้งด้วยกันค่ะ โดยรวมแล้วนะคะจะได้รับสูงสุดเนี่ยคนละ 1,550 บาทเลยนะคะ แต่จะไม่รับเท่ากันทุกคนนั่นเองนะคะ เขาจะเฉลี่ยตามอายุขั้นบันไดเลยเนาะโอเคค่ะสำหรับเรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง หรือว่าอยากให้บุ๋มนั้นตามข่าวให้ในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ